สวัสดียามแลงจ้า ลูกหลาน FC ดูบรรยากาศยามแลงๆเย็นๆ ก็บ่เย็นปานใดแล้วลูกหลานเอ้ย <laughs> ดูมืดฝนก้ำผ้าก้ำฝนมาแล้ว บรรยากาศก็ได้ ฝนจะตกอีกลูกหลานเอ้ย มืดตึ๊บเลย ดู คนปูทำอะไรปูเอ้ย มันสิยามรอบ พ่อวางรอบไว้เหรอ หากระพึ่งใส่ไม่รู้มันจะเข้าเปล่า นี่แหละบรรยากาศลูกหลาน วางรอบวางอะไรกัน ยามแลงๆ สองตายายก็อยู่กันแบบซี่เลยลูกหลานเอ้ย ได้ไหม <laughs> ให้เขาใส่ไว้ วางรอบต่อ บรรยากาศยามแลงๆลูกหลาน โอ้ ไอ้เสือ เสือเอ้ย ตามมาใส่รอบนำเด้อ ดูทุกคน นี่ก็ใส่ในร่อง นี่ก็ในร่อง วาง ตาม น้ำคลองกำลังจะขึ้น นี่แหละทุกคน ใส่ตามร่องนี่แหละปู พวกปู ตอนนี้ปูใบไม้มีแล้วเด้อทุกคน กำลังมีแล้ว หาปูมือกับกิ้งก้อย ปูน้อย ปูน้อยกำลังเข้า <laughs> ดูปูกับไอ้เสือ เอ้ย ตามมาด้วย ฮะ ตามมาด้วยเหรอ อ้าว
ไปเบิ่งบ่
ตามทึมตัวนั้นแหละทุกคนน่ะ
ไปโน่นเปล่า
ไป ไป